สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปืนใหญ่อาร์เซนอลพอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องราวความเคลื่อนไหวของพลพรรคเดอะกันเนอร์สอาร์เซนอลของเราในแบบสบายๆ เป็นกันเองเหมือนนั่งคุยกับเพื่อนซี้คอบอลข้างสนามเลยครับ วันนี้บอกเลยว่ามีเรื่องราวแซบๆ มาเมาส์กันเพียบ ทั้งเรื่องเสริมทัพที่ทำเอาแฟนบอลตาลุกวาว จนถึงข่าวบาดเจ็บของกำลังหลักที่ทำเอาใจหายใจคว่ำและเรื่องดาวรุ่งพุ่งแรงที่ต้องดูแลกันเป็นพิเศษ เอาเป็นว่าไม่ต้องรอช้า เรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่สุดๆ ที่ทำให้ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ของอาร์เซนอลคึกคักสุดๆ เลยดีกว่าครับ ข่าวแรก อาร์เซนอลคว้าตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับเนื้อหอม พร้อมคำชมจากยอดกองกลางอย่างโรดรี้ โอ้โห คุณผู้ฟังครับ ข่าวนี้ต้องบอกว่าเหมือนอาร์เซนอลได้เพชรเม็ดงามมาประดับทีมเลยทีเดียว เราได้ตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับชาวสเปนวัย ยี่สิบหก ปี เข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทไทยในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ ข่าวนี้เป็นที่พูดถึงกันหนาหูมากๆ เพราะเดิมทีหลายคนคาดว่าพี่แกจะไปลงเอยกับลิเวอร์พูลเมื่อปีก่อน แต่สุดท้ายก็หักอกหงแดงในนาทีสุดท้าย แล้วเลือกมาสวมเสื้อสีแดงขาวของอาร์เซนอลของเราแทนสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับ ที่พีคกว่านั้นคือ พี่แกถูกพูดถึงด้วยน้ำเสียงชื่นชมจากโรดรี้กองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งโรดรี้เองก็เป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะ โรดี้ถึงกับบอกว่าซูบิเมนดี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แถมยังมีวินัยและสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆ ที่จะพาเขาก้าวไปเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดได้อีกด้วย โรดี้ยังเล่าอีกนะครับว่าเขาได้คุยกับซูบิเมนดี้แล้วบอกว่านี่คือเวลาของนายแล้ว และมอบกุญแจสู่ทีมชาติสเปนให้กับเจ้าตัวเลยทีเดียว คือแบบว่าโรดี้เองก็เชื่อมั่นในตัวซูบิเมนดี้มากๆ คุณผู้ฟังคิดดูสิครับว่าการที่ผู้เล่นระดับโลกอย่างโรดี้ออกมาพูดชมแบบนี้ มันเป็นการการันตีคุณภาพของซูบิเมนดี้ได้ดีขนาดไหน ตอนนี้ซูบิเมนดี้ก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับ ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง สาม นัดแรกของฤดูกาลนี้ คือฟอร์มจับใจขนาดที่ว่าโรดี้ยังฟันธงว่าอาร์เซนอลได้เซ็นสัญญากับหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะครับ ส่วนเรื่องมูลค่าทางการตลาดหรือ อี ที วี Estimated Transfer Value ของซูบิเมนดี้เนี่ยก็ถูกประเมินไว้ที่ หกสิบหกจุดสาม ล้านยูโร โดยมีช่วงประเมินอยู่ระหว่าง ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านยูโร ถึง เจ็ดสิบสองจุดเก้า ล้านยูโร ซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องกับค่าตัวที่อาร์เซนอลจ่ายไปเลยนะครับ มุมมองส่วนตัว ผมว่าการได้ซูบิเมนดี้มาเนี่ยมันเหมือนอาร์เซนอลได้จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หายไปเลยนะครับ เพราะกองกลางตัวรับแบบธรรมชาติที่แข็งแกร่งทั้งเกมรับ และมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลดีๆเนี่ยเราต้องการมากๆเลย การที่เขามาในวัย ยี่สิบหก ปี แสดงว่าเขาอยู่ในช่วงพีคของอาชีพพอดี ประสบการณ์ก็มี ความฟิตก็พร้อม แถมยังเป็นสัญชาติสเปน ซึ่งน่าจะเข้ากับปรัชญาฟุตบอลของอาร์เตต้าที่เน้นการครองบอลและเล่นบอลกับพื้นได้เป็นอย่างดีอีกด้วย การที่โรดรี้ยกย่องขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่คำชมธรรมดานะครับ แต่มันคือการส่งต่อภาระหน้าที่ในทีมชาติ และการรับรองคุณภาพที่ไม่มีใครกล้าเถียงเลย ผมว่าซูบิเมนดี้จะเข้ามาเพิ่มมิติในแดนกลางให้กับเราได้เยอะเลยนะ ทำให้การป้องกันหน้าแผงหลังแน่นขึ้น และยังสามารถเชื่อมเกมจากรับเป็นรุกได้ดีอีกต่างหาก คิดภาพว่าเขายืนคุมแดนกลาง แล้วมีนักเตะแบบดีแคลนไรซ์หรือมาร์ตินโอเดการ์ดขยับขึ้นไปสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันน่าตื่นเต้นขนาดไหน อาร์เซนอลดูเหมือนกำลังสร้างทีมที่แข็งแกร่งจริง ๆ เพื่อจะไปท้าชนกับทีมใหญ่ ๆ ในทุกถ้วยรางวัลเลยล่ะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้พูดถึงข่าวดีเรื่องการเสริมทัพไปแล้ว ก็ต้องมีข่าวที่ทำเอาแฟนบอลอย่างเราๆต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่กันบ้าง เพราะว่าสนามฟุตบอลก็เหมือนชีวิตนั่นแหละครับ มีทั้งวันฟ้าใสและวันฝนตก ข่าวนี้เป็นข่าวของกองหลังตัวเก่งของเราที่ต้องพักรักษาตัวไปอีกพักใหญ่เลยครับ ข่าวที่ สอง วิลเลียม ซาลิบา กองหลังตัวแกร่ง บาดเจ็บข้อเท้า ขาดพักประมาณ หนึ่ง เดือน มาถึงข่าวที่ทำให้แฟนปืนใหญ่ทั่วโลกต้องปาดเหงื่อกันหน่อยครับ เมื่อวิลเลียม ซาลิบากองหลังตัวกลางสุดแกร่งของเรา คาดว่าจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บข้อเท้า พลิกเกรด สอง เป็นเวลา สามถึงหก สัปดาห์ หรือตีกลมๆ ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนเลยทีเดียวนะครับ สถานการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่ซาลิบากำลังอบอุ่นร่างกาย ก่อนเกมสำคัญกับลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เขาได้รับบาดเจ็บตอนนั้นแหละครับ แต่เจ้าตัวก็พยายามกัดฟันลงไปเล่น แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหว ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ฟังแล้วก็ใจหายนะครับ เพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาสำคัญกับแนวรับเราขนาดไหน ผลพวงจากการบาดเจ็บครั้งนี้ทำให้ซาลิบาจะพลาดการแข่งขันหลายนัดที่สำคัญมาก ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมกับ Nottingham Forest Athletic Club ในศึก Champions League Big Match กับ Manchester City Port Vale ในลีกคลับ Newcastle Olympiacos ใน Champions League และ West Ham คือแทบจะหมดเดือนไปเลยนะครับ การที่ต้องขาดแกนหลักในเกมรับไปในช่วงโปรแกรมเฮอโหดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยจริง ๆ และไม่ใช่แค่อาร์เซนอลนะครับที่ได้รับผลกระทบ ทีมชาติฝรั่งเศสก็ต้องปวดหัวกับอาการบาดเจ็บของซาลิบาด้วยเช่นกันครับ ในเมื่อกองหลังเบอร์หนึ่งต้องพักแบบนี้ อาร์เซนอลก็ต้องมองหาตัวเลือกอื่นมาแทน ซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อของคริสเตียนมอสกรา ที่ลงมาแทนซาลิบาในเกมกับลิเวอร์พูลแล้วเล่นได้ค่อนข้างดี รวมถึงเบนไวท์และยูเรียนทิมเบอร์ที่เคยเล่นตำแหน่งกองหลังตัวกลางได้ ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ และที่สำคัญคือเปียโรฮินคาพีที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามา ก็อาจจะถูกพิจารณาให้ลงสนามในสถานการณ์แบบนี้ด้วย อาการบาดเจ็บในช่วงต้นฤดูกาลนี้มันเหมือนคำสาปของอาร์เซนอลเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ไคฮาแวสก็พลาดลงสนามไปหลายสัปดาห์ ส่วนบูกาโยซาก้าก็ต้องพักประมาณ หนึ่ง เดือน คริสเตียนนอร์การ์ดก็พลาด สาม นัดแรกของฤดูกาล เบนไมค์ก็เจ็บตั้งแต่ช่วงท้ายเกมเปิดฤดูกาล มาร์ตินโอเดกาดก็ต้องนั่งสำรองในเกมกับลิเวอร์พูลเพราะปัญหาที่ไหล่ และกาเบรียลเคซุสก็ยังคงพักยาวจากการบาดเจ็บ เอ ซี แอล อยู่เลย คือเจ็บกันระนาวเลยครับงานนี้ มุมมองส่วนตัว การบาดเจ็บของซาลิบาเนี่ยมันเหมือนโดนหมัดน็อกตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ กองหลังคนนี้คือหัวใจสำคัญของแนวรับเราจริงๆ ทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง การอ่านเกม และการเข้าสกัดที่เด็ดขาด การขาดเขาไปในช่วงโปรแกรมที่แน่นเอียด และมีเกมสำคัญรออยู่เนี่ย มันคือบททดสอบที่หนักหนาสาหัสสำหรับอาร์เตต้าเลยนะ ผมว่ามันจะส่งผลกระทบโดยตรง ต่อความมั่นคงของแนวรับเราแน่นอน เพราะซาลิบาเขายืนคู่กับกาเบรียลแล้วลงตัวมากๆ เหมือนประตูบานใหญ่ที่ปิดตาย ไม่ให้คู่ต่อสู้บุกเข้ามาง่าย ๆ แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสนะครับ อย่างที่ว่ามาคือเรามีตัวเลือกอื่นๆ ให้ใช้งาน อย่างคริสเตียนมอสเกรล่าที่ลงมาเล่นได้ดีในเกมกับลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นความหวังได้บ้าง หรือแม้แต่การปรับใช้เบนไวท์หรือยูเรียนทิมเบอร์ ซึ่งแม้จะยังไม่ฟิตเต็มร้อยก็ตาม รวมถึงเปียโรฮินคาปี กองหลังตัวใหม่ที่เพิ่งยืมเข้ามา ก็น่าจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองในสถานการณ์แบบนี้แหละครับ นี่คือช่วงเวลาที่จะได้เห็นว่าขุมกำลังเชิงลึกที่เราเสริมเข้ามาเมื่อซัมเมอร์นี้ มันแข็งแกร่งพอที่จะประคองทีมไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ซึ่งผมก็แอบหวั่นใจเล็กๆนะครับ เพราะการขาดซาลิบาไปเนี่ยมันเหมือนขาดเสาหลักไปต้นหนึ่งจริง ๆ แต่ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวโค้ชและนักเตะที่เหลืออยู่ ว่าจะรวมใจกันก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ครับ มาถึงข่าวสุดท้ายที่น่าสนใจในวันนี้ครับ เป็นเรื่องของดาวรุ่งพุ่งแรงที่ทำเอาเราต้องอมยิ้ม แต่ก็แอบเป็นห่วงไปพร้อมๆกัน เพราะไอ้หนูคนนี้พรสวรรค์เหลือล้น แต่ก็โดนคู่แข่งสอยร่วงเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวครับ ข่าวที่ สาม มิเกล อาร์เตต้าต้องปกป้องมักซ์ ดาวแมน ดาวรุ่งวัย สิบห้า ปีจากการบาดเจ็บ ข่าวนี้เป็นเรื่องราวของมักซ์ ดาวแมน ดาวรุ่งพุ่งแรงวัยเพียง สิบห้า ปีของอาร์เซนอลครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ อายุแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น ซึ่งการที่อาร์เตต้าดึงเจ้าหนูดาวแมนขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นั้น อดีตหัวหน้า พี จี เอ็ม โอ แอล องค์กรดูแลผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษ และอดีตเจ้าหน้าที่ฟีฟ่าอย่างคีธแฮกเกตถึงกับออกมาเตือนอาร์เตต้าเลยนะครับว่า ต้องระมัดระวังในการใช้งานดาวรุ่งคนนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่ออาชีพของเขาในระยะยาว การตัดสินใจของอาร์เตต้าที่ดึงเด็กอายุ สิบห้า เข้าสู่ทีมชุดใหญ่นั้นแฮกเกตบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความกังวลขึ้นมาก็คือ ในเกมที่ดาวแมนไปลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี เจอกับทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเนี่ย เจ้าหนูคนนี้ถูกทำฟาวล์ถึง สิบ ครั้งในครึ่งแรก ลองนึกภาพดูสิครับ สิบ ครั้งใน สี่สิบห้า นาที มันเยอะขนาดไหน แฮกเกตยังบอกอีกว่าการเข้าปะทะบางครั้งน่าสยดสยากมากๆ และผู้ตัดสินควรจะแจกใบแดงมากกว่าแค่ใบเหลืองด้วยซ้ำไป คุณแฮกเกตยังได้พูดเตือนสติอาร์เตต้าโดยตรงเลยนะครับว่าจำเป็นต้องปกป้องผู้เล่นอายุน้อยของเขาจากการบาดเจ็บในช่วงต้นอาชีพค้าแข้ง เพราะถ้าดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงสูงต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บหนักๆตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อพัฒนาการและอนาคตของเขาได้เลย มุมมองส่วนตัว ผมว่ามักซ์ ดาวแมนคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆครับ การที่โค้ชระดับอาร์เตต้ากล้าดึงเด็กอายุ สิบห้า ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่สูงลิบลิ่วของเจ้าหนูคนนี้จริง ๆ เหมือนกับการเจอเพชรในตมที่พร้อมจะเจียระไนให้เป็นอัญมณีล้ำค่า แต่ในขณะเดียวกัน การที่เขาโดนทำฟาวล์บ่อยขนาดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆครับ อย่างที่คุณแฮกเกตบอกนั่นแหละครับ ฟุตบอลมันก็เป็นเกมที่ต้องปะทะ แต่ถ้าปะทะกันแบบรุนแรงและจงใจเล่นงานเด็กแบบนี้ มันก็เกินไปหน่อยนะครับ ผมว่านี่ไม่ใช่แค่หน้าที่ของอาร์เตต้าเท่านั้นนะครับที่ต้องปกป้อง แต่ผู้ตัดสินเองก็ต้องทำหน้าที่อย่างเข้มงวดด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าผู้เล่นอายุน้อยที่มีพรสวรรค์จะได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่บนสนามฟุตบอล สำหรับอาร์เตต้าแล้วนี่คือความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ เพราะต้องบริหารจัดการทั้งโอกาสในการลงสนาม เวลาในการซ้อม และการปกป้องร่างกายของดาวแมนให้ดีที่สุด ผมว่านี่คือบทพิสูจน์ที่สำคัญว่าเราจะสามารถปั้นเพชรเม็ดนี้ให้เปล่งประกายได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ แต่ที่แน่ ๆ คืออาร์เซนอลมีขุมกำลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองอยู่เต็มไปหมดเลยนะ อนาคตดูสดใสจริง ๆ ครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราก็ได้พูดคุยกันถึงข่าวคราวสำคัญของอาร์เซนอลไปแล้วนะครับ ทั้งเรื่องดีๆ อย่างการได้มาร์ติน ซูบิเมนดี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง ซึ่งเป็นการลงทุนที่น่าจับตามองมากๆ และแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสโมสรในการไล่ล่าความสำเร็จ
แต่ก็ต้องเจอข่าวร้ายบ้างกับบาดเจ็บของวิลเลียม ซาลิบา ที่จะต้องพักรักษาตัวไปพักใหญ่ทำให้ทีมต้องปรับจูนแนวรับกันยกใหญ่ในช่วงเวลาที่สำคัญ และสุดท้ายคือเรื่องราวของดาวรุ่งมหัศจรรย์อย่างมักซ์ ดาวแมนที่กำลังเปล่งประกาย แต่ก็ต้องได้รับการดูแลและปกป้องเป็นพิเศษ เพื่อให้เขาได้เติบโตเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคต ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละครับ มีขึ้นมีลง มีสุขมีเศร้า มีข่าวดีและข่าวร้ายปะปนกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลอย่างเราๆทำได้เสมอ คือการส่งกำลังใจและสนับสนุนทีมรักของเราให้ก้าวผ่านทุกสถานการณ์ไปให้ได้ครับ สำหรับวันนี้พอดแคสต์อาร์เซนอลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับความเพลิดเพลินและข้อมูลดีๆ ไปปรับใช้กับการเชียร์บอลนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ